สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 แห่งนี้ครับในค่ำคืนนี้ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกจะขออนุญาตเรียนรับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเมืองโซชิและรัสเซียเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของเราเมื่อครั้งก่อนได้เรียนรับใช้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่ารัสเซียหรือมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการอีกอย่างหนึ่งว่าสหพันธรัฐรัสเซียเป็นดินแดนหนึ่งที่รวมตัวในเครือรัฐเอกราชกับรัฐอิสระอื่นๆอีก 11 ประเทศที่เคยสังกัดในสภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตที่ล่มสลายลงในคริสตศักราช 1991 หรือแต่เดิมมีฐานะเป็นจักรวรรดิและมีชื่อเรียกว่า Russian Empire เป็นประเทศที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในโลกโดยคลุมพื้นที่เกิน 10 ล้านตารางกิโลเมตรมีแผ่นดินอยู่ทั้งในทวีปยุโรปและทวีปเอเชียมีเทือกเขาอูรานเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างสองทวีปความยาวจากทางด้านทิศตะวันออกจดทิศตะวันตกประมาณ 9,000 กิโลเมตรและจากเหนือจดใต้ 4,000 กิโลเมตรใหญ่กว่าประเทศไทย 35 เท่าครับ สหพันธรัฐรัสเซียประกอบไปด้วยชนชาติต่างๆมากกว่า 160 เชื้อชาติและมีเผ่าพันธุ์ที่อยู่อย่างกระจัดพัดพายตามส่วนต่างๆของประเทศแต่อย่างไรก็ตามประชากรส่วนใหญ่ของประเทศในปัจจุบัน81%เป็นชาวรัสเซียและส่วนใหญ่สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าสลาฟตะวันออกครับ พรรคบอลเชวิกยึดอำนาจทางการเมืองในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 1917 เป็นการเปิดฉากประวัติศาสตร์รัสเซียสมัยสังคมนิยมหรือประวัติศาสตร์โซเวียตมีการจัดตั้งคณะรัฐบาลโซเวียตหรือคณะมนตรีคอมมิสซาร์ประชาชนชุดแรกขึ้นทำหน้าที่บริหารประเทศโดยมีวลาดิมีร์เลนินเป็นผู้นำคณะรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีซึ่งประกอบไปด้วยแกนนำคนสำคัญของพรรคบอลเชวิก 14 คนและพรรคสังคมนิยมปฏิวัติอีก 7 คน คนสำคัญที่สุดรองจากวลาดิมีร์เลนินก็คือนายโจเซฟสตาลินซึ่งรับตำแหน่งเป็นคอมมิสซาร์หรือคณะรัฐมนตรีว่าการกิจการประชาชาติครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเลนินล้มป่วยด้วยอาการสมองขาดเลือดเป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช 1922 ทำให้แขนขวาและขาข้างขวาของท่านเป็นอัมพาตชั่วคราวต้องไปพำนักฟื้นรักษาตัวและถอนตัวจากการเป็นผู้นำพรรคและรัฐโดยมอบอำนาจการบริหารแก่ทรอยกาหรือคณะผู้นำร่วม3คนคือสตาลิน เลฟคาเมเนฟและกริกอรีซีโนเวียฟครับ ในการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ 12 เดือนเมษายน คริสตศักราช 1923 เป็นการประชุมใหญ่ครั้งแรกที่เลนินไม่ได้เข้าร่วมด้วยเพราะท่านล้มป่วยด้วยอาการสมองขาดเลือดและไม่สามารถพูดได้ก่อนหน้าการประชุมที่จะมีขึ้นเลนินได้แนะนำให้ตรอตสกี้ใช้ปัญหาประชาชาติจอร์เจียโจมตีสตาลินเพื่อชี้ข้อบกพร่องในการบริหารงานและทำลายการผูกขาดอำนาจของสตาลินในพรรคคอมมิวนิสต์แต่ตรอตสกี้ไม่ยอมปฏิบัติตามครับและหลังจากการประชุมใหญ่ครั้งนี้เขาปลีกตัวจากกรุงมอสโกไปพักผ่อนที่ทะเลดำโดยข้ออ้างฟื้นฟูสุขภาพและเลนินเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 21 มกราคม คริสตศักราช 1924 ครับ ท่านผู้ชมครับตัวอย่างที่ผมยกมานั้นก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นความสำคัญของทะเลดำซึ่งตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วมีความสำคัญต่อรัสเซียมากผู้นำรัสเซียไม่ว่าจะสมัยจักรวรรดิหรือสมัยสหภาพโซเวียตหรือแม้แต่กระทั่งในสมัยยุคประชาธิปไตยเช่นปัจจุบันนี้มักจะไปพักที่ทะเลดำและเมืองที่ฮิตติดอันดับที่สุดของบรรดาผู้นำรัสเซียทั้งหลายทั้งปวงก็คือเมืองโซชิครับ เมื่อเลนินเสียชีวิตผู้นำสหภาพโซเวียตคนต่อมาก็คือนายโจเซฟ สตาลินในภายนอกประชาชนคนโซเวียตทั้งปวงได้รับทราบว่าสตาลินเป็นคนสมถะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับสตาลินสั่งให้สร้างสถานที่พักผ่อนของตนเองอยู่ในหลายแห่งทั่วประเทศและหนึ่งในสถานที่นั้นก็คือบ้านของสตาลินที่เมืองโซชิจังหวัดกราสโนดาซึ่งอยู่ติดกับทะเลดำครับ การเดินทางไปเยือนเมืองโซชิจังหวัดกราสโนดาของคุณพ่อของผมในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2558 คุณพ่อของผมได้รับชวนให้ไปเยือนบ้านของโจเซฟ สตาลินอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตที่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดกว่า 25 ปีด้วยนะครับ บ้านหลังนี้คุณพ่อของผมได้รับการบอกเล่าว่าสตาลินรักมากและเดินทางมาพักอยู่บ่อยครั้ง หลายมุมของที่นี่เมื่อมองออกไปก็จะเห็นทะเลดำบางมุมก็สามารถมองเห็นป่าบนเทือกเขาคอเคซัส หลายครั้งสตาลินได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นที่ทำงานอย่างสงบและเงียบเชียบครับเพราะในยุคของสตาลินไม่มีใครทราบเรื่องที่พำนักพักอาศัยของท่านทุกอย่างเก็บงำไว้เป็นความลับครับ ทะเลดำหรือ Black Sea สถานที่ที่ผู้นำรุ่นต่อๆมาของสหภาพโซเวียตนิยมที่จะไปพักผ่อนและการพักผ่อนที่ทะเลดำของผู้นำมักจะตามมาด้วยความเสี่ยงของการถูกลดทอนอำนาจครับอย่างเช่นนายกอร์บาชอฟซึ่งเดินทางไปพักผ่อนที่ทะเลดำในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 1991 แกนนำสมาชิกพรรคอนุรักษ์และกองทัพซึ่งไม่พอใจการที่กอร์บาชอฟตัดงบประมาณด้านการทหารและร่วมลงนามในสนธิสัญญาจำกัดอาวุธยุทธศาสตร์และอาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลกับสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช 1991 ตลอดจนไม่ยอมรับร่างสนธิสัญญาสหภาพใหม่ได้สมคบคิดการก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจในระหว่างที่นายกอร์บาชอฟอยู่ที่ทะเลดำครับ ผู้นำการก่อรัฐประหารคือนายเกนาดี ยานาเยฟรองประธานาธิบดีจอมพลดมิตรี ยาซอฟ วีรบุรุษทหารผ่านศึกจากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนายวลาดิมีร์ ครุชคอฟ หัวหน้าตำรวจลับ KGB และบอริส ปูโกรัฐมนตรีมหาดไทยครับโดยประกาศยึดอำนาจในเช้าวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม คริสตศักราช 1991 โดยอ้างว่านายกอร์บาชอฟล้มป่วยและกำลังได้รับการรักษาตัวอยู่ที่ทะเลดำ กอร์บาชอฟถูกบังคับให้ลงนามในกฤษฎีกาประกาศภาวะฉุกเฉินและถูกกักตัวไว้ที่บ้านพักแต่กอร์บาชอฟก็แอบบันทึกวิดีโอด้วยตนเองเปิดเผยถึงความในใจและความหวังและเรียกร้องให้เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐประหารครับ การรัฐประหารครั้งนั้นล้มเหลวเพราะทำอย่างไม่รอบคอบไม่มีการตัดระบบสื่อสารไม่มีการจับกุมบุคคลสำคัญที่เป็นฝ่ายตรงข้ามภายหลังประชาชนก็ออกมาต่อต้านการปฏิวัติและประเทศตะวันตกก็ออกมาต่อต้านการปฏิวัติในครั้งนี้ด้วยฝ่ายกบฏได้ยอมแพ้ทำให้นายกอร์บาชอฟได้บินจากทะเลดำกลับมาสู่กรุงมอสโกครับ ท่านผู้ชมครับในสมัยที่เป็นสหภาพโซเวียตประชาชนโซเวียตจะเดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งจำเป็นจะต้องมีบัตรเชิญหรือจดหมายเชิญและจะต้องทำเรื่องเดินทางเมื่อได้รับอนุญาตให้เดินทางแล้วถึงจะเดินทางได้ครับ การไปเมืองโซชิก็เช่นกันนะครับเนื่องจากเมืองโซชิเป็นเมืองอันดับหนึ่งด้านการท่องเที่ยวของสหภาพโซเวียตจึงมีผู้ต้องการเดินทางไปเยือนเมืองนี้กันอย่างมากหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลและบริษัทรัฐวิสาหกิจมักจะไปสร้างบ้านพักตากอากาศไว้ที่เมืองโซชิเพื่อให้พนักงานที่ได้รับรางวัลของตนเองเดินทางมาพักผ่อนประจำปี คนที่ไม่ได้รับรางวัลจากหน่วยงานของตนเองก็ต้องวิ่งเต้นหาบัตรเชิญและเดินทางไปเมืองโซชิ ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับก็คือผู้คนที่ไปเยือนเมืองโซชิจะมีมากกว่าสถานที่ที่จะสามารถรองรับได้ครับ ผมได้รับการเล่าจากเพื่อนของคุณพ่อซึ่งเกิดเติบโตและได้รับการศึกษาจากเมืองโซชิว่าสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นสหภาพโซเวียตครอบครัวของคุณอามีรายได้มาจากการแบ่งห้องให้เช่าเพราะมักจะมีนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักในสถานที่รับรองของทางราชการมาขอเช่าห้องจนครอบครัวของคุณอามีรายได้ดีมากมากกว่าเงินเดือนที่ได้รับจากทางรัฐบาลเสียด้วยซ้ำไปครับบางครั้งผู้คนมามากเสียจนจะต้องต่อบ้านชั่วคราวออกไปเพื่อทำเป็นที่นอนครับ เรื่องราวในวัยเด็กของคุณอา ก็คงจะทำให้ท่านผู้ชม สามารถที่จะหลับตาและจินตนาการถึงความเป็นที่นิยมของเมืองโซชิได้นะครับ แม้แต่ในปัจจุบันทุกวันนี้โซชิก็ยังได้รับการยอมรับให้เป็นสถานที่พักผ่อนริมทะเลอันดับหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซีย เมื่อครั้งที่รัสเซียชนะใจคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว ระหว่างวันที่ 7-23 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2014 ประธานาธิบดีปูติน และคณะผู้บริหารของสหพันธรัฐรัสเซีย ก็ได้คัดเลือกเมืองโซชิ ให้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวดังกล่าวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับรัฐบาลรัสเซียได้ทุ่มเงินในการปรับปรุงถนนหนทางสร้างมอเตอร์เวย์เจาะอุโมงค์สร้างสนามบินใหม่และสร้างเมืองบริวารขึ้นมาอีกหลายเมืองเพื่อล้อมรอบเมืองโซชิเป็นเงินถึง 2.1 ล้านล้านบาททำให้โซชิเป็นเมืองที่ทันสมัยมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งแต่เดิมรัฐบาลรัสเซียมุ่งหวังตั้งใจว่าจะให้โซชิดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปเยือนให้ได้มากมายหลายล้านคนต่อปีครับ แต่ก็โชคไม่ดีนะครับที่หลังจากหมดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 2014 วันรุ่งขึ้นก็มีวิกฤตการณ์ปัญหายูเครนตามด้วยปัญหาไครเมียและความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลยูเครนกับพวกกบฏต่อต้านรัฐบาลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซียทำให้สหรัฐอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นออสเตรเลียและประเทศในสหภาพยุโรป 28 ประเทศลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียไม่คบค้าสมาคมไม่ไปมาหาสู่ทำให้โซชิซึ่งแต่เดิมได้รับความเชื่อมั่นและมีการทำนายทายทักว่าจะรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากต่อปีโดยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวคุ้มค่าสมราคากับที่รัฐบาลรัสเซียได้ทุ่มทุนสร้างไปครับ ท่านผู้ชมครับปัจจุบันทุกวันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเยือนเมืองโซชิสักเท่าไหร่ครับที่ทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกเห็นก็มีเพียงแต่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเท่านั้น อัดยายซื้อขนมยายความมั่งคั่งไม่เกิดหรอกครับไม่มีเม็ดเงินจากต่างประเทศไหลเข้าโซชิทั้งเมืองก็จึงเงียบเหงากว่าปกติที่ควรจะเป็นครับ มีหลายมหาวิทยาลัยชั้นนำของรัสเซียและต่างประเทศได้รับอนุญาตให้ไปตั้งวิทยาเขตหรือไปสร้างมหาวิทยาลัยใหม่ในเมืองโซชิ โดยหวังว่าจะมีนักศึกษาเดินทางมาเรียน แต่เท่าที่ทราบนะครับ ยังมีนิสิตนักศึกษามาเรียนกันน้อย ความที่มีห้องเรียนห้องสัมมนาที่ทันสมัยเป็นจำนวนมากทำให้มีการเปิดประชุมสัมมนาในเมืองโซชิกันอยู่บ่อยๆ เมื่อทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกตระเวนไปในเมืองโซชิ จึงได้เห็นผู้คนใส่สูทห้อยป้ายบอกชื่อเสียงเรียงนาม ตำแหน่งและสังกัดอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ เมื่อสอบถามข่าวจากผู้คนก็จึงทราบว่าท่านเหล่านี้เดินทางมาประชุมสัมมนา อาจจะกล่าวได้ว่านอกจากกรุงมอสโกและนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็น่าจะเป็นเมืองโซชิที่มีการจัดประชุมสัมมนามากที่สุดในรัสเซียครับ ท่านผู้ชมครับ โซชิเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีร้านอาหารภัตตาคารทั้งสองแบบ แบบวัฒนธรรม และแบบทันสมัย ถ้าออกไปตามชานเมืองและตามชนบท จะมีผู้คนที่แปลงบ้านสมัยเก่า เอามาทำเป็นภัตตาคารที่มีการแสดงไว้สำหรับให้แขกผู้มารับประทานอาหารได้ชมกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมของรัสเซียและของทะเลดำครับ
Барыня ты моя, сударыня ты моя, за деньгами.
โซชิเป็นเมืองที่มีอนาคตที่เราชาวไทยยังไม่ค่อยรู้จัก และยังไม่ค่อยมีใครไปเยือน ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำเลยนะครับว่า ถ้าท่านผู้ชมจะไปเยือนเมืองโซชิ ดีที่สุดก็คือการเดินทางจากกรุงเทพไปยังกรุงทัชเคนต์เมืองหลวงของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ท่านอาจจะแวะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศอุซเบกิสถานสัก 2-3 วัน และเดินทางไปเยือนเมืองโซชิก็ได้ครับ หรือท่านอาจจะบินจากกรุงเทพไปยังประเทศตุรกี และต่อเครื่องบินจากประเทศตุรกีมายังเมืองโซชิก็ทำได้ครับแต่ที่น่าสนใจก็คือการนั่งเรือจากประเทศตุรกี ข้ามทะเลดำมายังโซชิ ก็เป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เพราะถนนหนทางในเมืองโซชิ และในจังหวัดกราสโนดาที่เชื่อมต่อยังเมืองอื่นๆ รอบทะเลดำเป็นถนนที่สวยงาม ทันสมัย และปลอดภัย น่าขับรถท่องเที่ยว ผมขอแนะนำให้เดินทางเยือนเมืองโซชิ ด้วยขบวนคาราวาน โดยบินไปเช่ารถยนต์ที่เมืองโซชิขับก็จะสะดวกครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเดินทางไปตามเส้นทางต่างๆบนภูเขาเลากา บนเทือกเขาคอเคซัส ก็จะได้บรรยากาศและการผจญภัยในการขับรถไปกับขบวนคาราวานได้อีกแบบหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเมืองโซชิในจังหวัดกราสโนดาสหพันธรัฐรัสเซียเป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าสนใจเหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะไปท่องเที่ยววันนี้เวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้วผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ